ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขพ่อสำเนียงนะคะ เพิ่นเป็นคนบ่มักเลข แต่ว่างวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อเลข แค่สองคู่นะคะ เพิ่นจะซื้อเลขแค่สองคู่ เพิ่นฝันเกี่ยวนะคะ ฝันเกี่ยวบ้านเลขที่หลังนั้นสองคืนซ้อนนะคะ ฝันว่ารถไปเสียอยู่หันอยู่หน้าบ้านหลังนั่นแล้วก็คืนที่สองมากับฝันว่าเพิ่นนึ่งข้าวเลี้ยงคนนะคะ เต็มบ้านเลยเต็มนึ่งข้าวเต็มใต้ถุนบ้านนะคะ เพิ่นว่าจังไดมันก็ต้องออกนะคะ เพิ่นมั่นใจเลขบ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังนำกันนะคะมื้อนี้มาเห็นพ่อสำเนียงมานะคะ คือได้ยินข่าวว่าสิซื้อเลขสิซื้อตัวใด เอาเลขมาแตาใสมาแบ่งปันนำแน่ชีวิตนี้เจ้าบ่มักซื้อเลขบ่แม่นติตาเนียง
นี่สิมักซื้อเลขมาแต่เหิงเนาะ
บ่งวดหนึงนี่บ่ค่อยซื้อบ่
โอ้ยก็บ่ซื้อจักเที่ยหรอกครับ
แต่ว่าปีที่แล้วนี่
มันบ่มักคนบ่มักเลขมันก็บ่ค่อยซื้อแล้ว
ปีที่แล้วได้ยินข่าวว่าฝันเกี่ยวรถกระบะเนาะฝันว่าน้องเคยเอารถกระบะไปขายข้าวขายแล้วแล่นหนีจากกัน
อืม
รถกระบะมันเป็น9301เลขออก093ปีที่แล้วช่วงนี้ล่ะ
193 ก็ติดโต๊ะตอนนั้นน่ะ
เออมันถือโตดปีที่แล้ว
เออ
เห็นฝันแม่นเที่ยนั่นล่ะแม่นกับฝันว่าไปจับกบเลขออก95ที่จำความมาที่เคยสัมผัสพ่อสำเนียงนะมีงวดนั่นล่ะแม่นสองงวดละแม่นคักเก้าว่าไปจับกบใส่ถุงปุ๋ย แล้วก็แตนก็ไล่ตอด เลขออก95แล้วก็งวดว่าเอารถไปขายเขาเลขออก093ทะเบียน9301แล้วงวดนี้คือได้ยินข่าวว่าอยากซื้อเลขสิเอาเลขมาแต่ไสเอาเลขสิซื้อตัวใดบอก FC ฟังนำแน่
เลขในความคิดมันก็มีเลข41
อ่า
แล้วก็52นี่ล่ะคิดว่าอยากซื้อคิดว่าในใจน่ะเพราะว่ามักเลขตัวนี้มาแล้วนะคิดว่าอยากซื้อ
อยากซื้อ 41กับ52เลข 41มาที่มาที่ไปมาจากไส
อ่า อืม ก็ ในความฝันพร้อมล่ะ
อ่า
ฝันว่ามื้อนั้นเนาะไปนอนเฝ้าเขาอยู่ตากเขาช่วงนี้มันตากเขาก็เลยได้ไปตากเขาก็
อ๋อนอนอยู่โรงเรียนแม่นบ่
แม่นนอนอยู่โรงเรียนฝันว่าตากเขาอยู่โรงเรียนล่ะตาก เขาแล้วบัดทีนี้ก็ ในความฝันเนาะ ฝันว่าขี่รถมา ขี่รถมา คือว่าเขานี่บ้านยังบ่ทันเอาขึ้นเล้าเด้แต่ว่าในความฝันนี่คือเอาเขาขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว
จ้า จ้า
เสียวมาตากเสียวมาใส่เล้าเข้าไป
จ้า
เออ บัดทีนี้บังเอิญในความฝันนี่คือว่ารถแล่นขึ้นมาสี่แยกแล้วบัดทีนี้สีงอลงมาเขามาเฮี้ยนเจ้าของนี่
จ้า
ปีกนกล้อหน้าสองข้างข้างหนึ่งหลุดออก
จ้า
มาบ่ได้ บัดทีนี้ เอ๊ะมันว่ารถตกหลุมบ่ก็เลยเปิดประตูลงไปเบิ่ง เฮ้ยมันบ่แม่นอันรถตกหลุมตัวนี้ก็เลยว่าเอาไม่ปีกนก หลุดออกให้ว่าล้อข้างหน้า หากว่าติดกับบังโคลนเลยไปบ่ได้บัดที่เนี่ย
ล่ะติดพื้นเลย
ติดพื้นเลยไปบ่ได้บัดที่นี่แม่มันนี่เฮ็ดจังไดเนาะบัดที่นี่ ห่วย เขาก็เต็มรถอยู่ ทีนี้ เขาเต็มรถอยู่บัดที่นี่ คิดไปคิดมาบัดที่นี่ว่าที่ในความคิดว่าจะเอาซาเล้งแหละไปถอยเขาออก ผันตื่นก่อนบัดที่นี่เสด็จตื่นก่อน
จ้า
ก็เลยบ่ได้เอาซาเล้งไปถอย นั่นล่ะ
บัดนี้เป็นหยังคือสิซื้อเลข25
เลข25บ่ มันคิดมักอยู่แล้ว
หรือมันไปล้มอยู่บ้านหลังนั้นทั้งหมดดีอยู่หน้าบ้านหลังนั้นบ่
ก็คิดเบิ่งจังนึงก็ทะเบียนไอ้เฮียนเพิ่นนั่น
เลขเฮียนเพิ่นหน้าบ้านหลังนั้น
แม่น แม่นเพราะว่าปกติแล้วนี่มันสิบ่ เกิดอุบัติเหตุ อยู่ไกลบ้านหลังนั้นเพราะว่ามันลงโค้งมาพอดีนะ
อืม
มันล่ะมันเลยเป็น ปีกนกมันหลุดออกมันก็เลย
มันไปรุดอยู่หน้าบ้านเลขที่ 25
อยู่หัน หลุดอยู่หันพอดีแม่น
อ๋อ
มันก็เลยคล้ายๆว่าเอ้าเพิ่นให้โชคบ่ซั่นเด้ แต่ใน ไอ้ใจนี่คือจากซื้ออยู่แล้วบัดที่นี่
อืม
บังเอิญรถมันก็เลยไป ปีนกหลุดอยู่หน้าบ้านเพิ่นพอดี นั่นน่ะ ในความฝัน
บ้านเลขที่ 25แต่ว่า14นี่ก็อยากซื้อ14ที่มาที่ไปนี่
ก็อยากซื้ออยู่แต่ว่าก็มักคือกันเลข14น่ะ แต่ว่าบังเอิญรถมันผ่านไป ปีกนกหลุดอยู่หั่นก็เลยเด้
ถ้า สิเท้าความเด้อค่ะพี่น้องปีนั่นรถเขาเจ้าแก่อ้อยมาอ้อยมันหลุดไปซะอยู่บ้านเลขที่95เฮียนยายตีบนะแม่
อืม
เลขออก 95เนาะ
อืมอืมอืม
ถ้ามันมีเหตุการณ์อีหยังมันชอบออกบ้านเลขที่เนาะ
อืม
มันมองใดมันก็บ่สะมันสะลงหันเลยเขาเจ้าก็แก่อ้อยไปขายได้เป็นตันนะคะ
อืมแม่นอยู่ อย่า
อันนี้มันมาสะเขาลงหันเนาะเขาได้ถ้อยลงใหม่เนาะ
แต่เอา
ถ้อยลงอยู่หน้าบ้าน25เนาะ
อืม
2552นี่นะคะ ก็เลยว่าสิซื้อเลข เลขบ้านเลขที่แต่ว่าเลขรถนี่บ่เกี่ยวมันบ่
กะ
เฮ้ยสิซื้ออยู่
เลขรถก็แล้วแต่ เลขรถมันก็ ไอ้9301มันบ่ล่ะ
จ้า
อันนี้ก็เลยว่าเอ้า ความคิดว่าที่แรกว่าสิซื้อ เลข52ว่ะแต่ว่าบังเอิญมันท่วมจังหวะพอดี ในความฝันนี่ว่ารถเจ้าของไปห้างอยู่หันบ้านเลขที่เพิ่นก็ตรงกันพอดี
อืม
ก็
คือได้ยินข่าวว่าเมื่อคืนกับฝันเกี่ยวเฮียนเพิ่นเป็นงานแม่นบ่เฮียนหลังนั้น
เมื่อคืนนี่ก็ฝันอีกฝันเกี่ยวว่าเฮียนเพิ่นเป็นงาน ก็บ่รู้ว่าเพิ่นจัดงานอีหยังก็คนหลายหลายแล้วก็เพิ่นนึ่งข้าวสู่พี่น้องกิน
อืม
หลายคนพี่น้องมา หลายเต็มเฮียนเพิ่นอยู่ก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นสิได้หรือบ่ได้หรือสิเข้าหรือบ่เข้า
คืออยากซื้อเลขเฮียนหลังนั้นอยู่แล้วบัดนี้เลยมาฝันย้ำแม่นบ่
ในความฝัน มาฝันย้ำอีกนี่ล่ะ
ฝันว่าเขาเจ้านึ่งข้าวเลี้ยงคน
แม่น
เขาเจ้านึ่งอยู่ใต้ล่างหรืออยู่เทิงเฮียน
อยู่แต่ล่างนั่นล่ะ
มันสิบ่เป็นลางติเลขตัวนี้แหม
เพิ่นหนึ่งอยู่แต่ล่างเพราะว่าเฮียนเพิ่นมันสิมีไอ้เพิ่นสิเฮ็ดไม้เถิบออกมานั่นล่ะเห็นคนเพิ่นเขาเจ้าหนึ่งเขาอยู่หั่นล่ะอยู่หม่องเถิบที่ว่าเฮ็ดไม้อะนะ
มีเถิบออกมา ที่ว่าสรุปว่าคลิปนี้นี่งวดนี้นี่คันที่ซื้อเลข41นี่ในใจอยู่แล้วแม่นบ่
อืม
41นี่ใน
41
41นี่ในใจที่ว่าโตเน้นนี่สิเน้น41หรือ25
ตัวเน้นบ่เพราะว่าคันตัวเน้นคือว่าสิเน้น2ไอ้
25
25นี่ล่ะ252นี่ล่ะ
เพราะว่า รถเจ้าของก็ไปเสียอยู่หั่นแล้วเขาเจ้าก็นึ่งข้าวเลี้ยงคน
ไปเสียอยู่หั่นพอดี แม่นมันฝันอีกมื้อที่สอง
ฝัน มื้อที่สองก็ฝันว่าเขาเจ้านึ่งข้าวเลี้ยงคน
นี่ล่ะ แม่น นั่นล่ะ
ก็ได้คิดว่ามันน่าจะเป็นเลขบ้าน
น่าจะเป็นเลขบ้าน น่าจะเป็นเลขบ้าน
41 นี่บ่เน้นแม่นบ่
น่าจะเป็นเลขบ้านนะ
เดี๋ยวนนทิยาสิสรุปใส่กระดาษให้พ่อแม่พี่น้อง FC จะได้แคปหน้าจอเด้อขอบคุณพ่อสำเนียงหลายๆที่เอาแนวทางมาแบ่งกันเพิ่นว่าเพิ่นฝันคักฝันแน่ฝันสองคืนซ้อนนะคะมันก็ของเกี่ยวกันอยู่แต่บ้านเลขที่หลังนั้นนะคะก็ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของพ่อสำเนียงเด้อค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ นะคะนนทิยาจะสรุปคลิปพ่อสำเนียงนะคะพ่อสำเนียงเพิ่นบ่มักซื้อเลขแต่ว่างวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นจะซื้อ14กับ25นะคะเลขรถเพิ่นที่เพิ่นฝันว่าปีกนกไปหลุดอยู่หันนะคะก็คือ9301นะคะ แต่ว่าเพิ่นมักจริงๆคือเลข25นะคะเพิ่นเน้น25เพิ่นฝันว่าบ้านเลขที่25มันก็เป็นงานนะคะ1เขาเต็มใต้ทุนบ้านอาจจะเป็นเลขล่างนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีกับแนวทางของพ่อสำเนียงนะคะโชคๆมันๆค่ะ